สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดี
พบกับ Little Chester นะ
<laughs> สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ พบกับ Little Chester
Little Chester
Okay, let's go.
ก็วันนี้นะครับ เจอกับ Little Chester อี พี สาม นะครับ ก็เราจะมาพูดประสบการณ์นะครับ การที่น้องเชสเตอร์เข้าโรงพยาบาลนะครับ ด้วยสาเหตุที่ติดเชื้อโรค RSV นะครับ ก็มันเป็นโรคที่ค่อนข้างอันตรายสำหรับเด็กนะครับ ก็วันนี้ก็อยากจะแชร์ประสบการณ์ให้กับคุณพ่อคุณแม่นะครับ ที่มีลูกเล็กนะครับ ต่างๆ แล้วก็คอยระวังนะครับ ว่ามันติดจากสาเหตุอะไรนะครับ สาเหตุอะไรแล้วเราจะป้องกันยังไงได้บ้างนะครับ ก็เราก็จะแชร์ประสบการณ์ตรงนี้ให้ให้พวกเราระวังนะครับ เพราะว่าค่อนข้างจะสงสารน้องมากนะครับ คุณพ่อกับคุณแม่วันแรกที่คุณพ่อคุณแม่พาเชสเตอร์เข้าห้องนะครับ ก็รู้สึกแบบยืนร้องไห้
อืม
<laughs> ยืนร้องไห้นะครับก็
อืม
ไม่มีอะไรก็ซื้อสงสารน้องนะครับ น้องแค่หนึ่ง หนึ่งเดือนกับเท่าไหร่นะคุณแม่ ยี่สิบ
ยี่สิบ ยี่สิบสามวันวันนั้นอืม
ยี่สิบสามวัน นะครับ ก็ต้องเข้ารักษานะครับ ก็สิ่งแรกที่คุณพ่อเขาไปเจอก็ น้องก็โดนเจาะที่มือนะครับ เอาเข็มเจาะไปเอาเลือดน้องเชสเตอร์ไปตรวจนะครับ
อืม
แล้วก็ฝังเข็ม
ฝังเข็ม
ฝังไอเข็มน้ำเกลือนะครับเพราะว่าน้องยังกินนมไม่ได้นะครับ
อืม
น้องต้องให้อาหารทางสายน้ำเกลือนะครับ ก็ประมาณกี่วันนะคุณแม่ สองถึงสามวันปะถึงจะกินนมได้นะครับ
อืม
คือสิ่งที่น้องที่อยู่โรงพยาบาล สองสามวันแรกค่อนข้างจะหนักพอสมควรนะครับ เพราะว่านมยังกินไม่ได้นะครับ สิ่งที่น้องๆ สิ่งที่น้องเจอแต่ละวันนะครับ พ่นยานะครับ ให้ยาฆ่าเชื้อนะครับ ดูดเสลด ดูดน้ำมูกนะครับ บอกเลยว่าเป็นอะไรที่ค่อนข้างจะโหดร้ายสำหรับคุณพ่อคุณแม่มาก ที่เห็นภาพนี้นะครับ ที่เห็นลูกตัวเองโดนสายเข้าไป เราเป็นผู้ใหญ่อะ เราโดนสายไปเรายังยังรู้สึกเจ็บเลยอะ
อืม
และเด็กอะยังแค่เดือนเดียวอะ
อืม
มันก็ค่อนข้างจะ
อืม
สงสารอะ
สงสารใช่อันดับแรกเลยคือสงสาร
อืม อืม
สงสารมาก ๆ ด้วยความที่วันแรกเนาะ ที่เราใหม่ทั้งสองคนที่มีลูกอ่อนแล้วเจอสถานการณ์แบบเนี้ย
อืม อืม
คือแบบพอเข้าไปหลังจากที่เขาเจาะน้ำ น้ำเกลือเสร็จ เขาก็ต้องบีบเพื่อที่จะเอาเลือดน้องไปตรวจ เอาเลือดน้องไปตรวจเสร็จ
ที่
เขาก็เริ่มเจาะ
ไม่อยากเมาท์คุณแม่ คุณแม่ไม่กล้าดูอะ กลายเป็นคุณพ่อต้องหันไปดูน้อง
อืม
คุณแม่หันร้องไห้
ไม่ก็ดู ก็ ก็เห็น
คุณแม่หันไปร้องไห้
ก็คือจังหวะนั้นมัน มันเข้าใจความรู้สึกไหมน้องคือตัวจิ๋วเดียวอะแต่ว่าโดนคุณหมอโดนพยาบาลรุม
อืม อืม
สามสี่ คนอะ คือน้องนอกจาก อ่า โดนเจาะสายน้ำเกลือ ซึ่งมันก็เป็นเรื่องปกติถ้าโดนเจาะสายน้ำเกลือใช่ไหม ต่อจากนั้นก็เป็นสาย อ่า สายที่ สายที่เจาะเข้าไปหากระเพาะอาหารน้องเพื่อที่จะไปให้
ใช่
ให้ยาให้นมอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เขาก็เจาะสายเข้าไปอีกสายหนึ่ง แล้วก็เป็นใส่ออกซิเจนให้น้องเป็นออกซิเจนสายใหญ่ แต่ยังไม่ใช่ออกซิเจนที่เป็นของผู้ใหญ่นะ เป็นออกซิเจนเด็ก แต่ว่าก็ให้ออกซิเจนที่เป็นลมสูงที่สุดของระดับเด็ก อืม
เอาง่ายๆเชสเตอร์ได้ห้าเครื่องอะบนหัว
เออ คือมีเครื่องสำหรับน้องเชสเตอร์คนเดียวหลายเครื่องมากอย่างเงี้ยค่ะ
ใช่
คุณพยาบาลก็รุมน้องเต็มเตียงเลยอะไรเงี้ย
ไม่แต่เชสเตอร์ชอบพยาบาลสาวๆ
อืม อันนั้น อันนั้นคุณพ่อ
นะครับ ก็หลักๆนะครับ ก็ที่เจอนะครับ มันค่อนข้างจะสาหัสพอสมควร เพราะคุณแม่เฝ้าจนแบบไข้กินนะครับ เหนื่อย มันเหนื่อยมากเลยนะ บอกตรงว่าการเฝ้าเด็กอายุน้อยๆแบบนี้นะครับ คุณแม่อยากบอกอะไรกับ เอ่อ คนดูที่ที่มีเด็ก อืม ที่เป็นคุณแม่ที่มีเด็กน้อยๆ
ไม่ก็จะบอก บาง บางทีนะคะ คุณพ่อคุณแม่ก็อาจจะยังไม่ได้รู้ว่า RSV มันคืออะไรเนาะ เราก็อยากมาแชร์ก่อนว่า RSV มันคืออะไร พูดให้ฟังก่อน
อืม
RSV มันก็คือตัวไวรัสชนิดหนึ่งนี่แหละ ซึ่งมันเป็นไวรัสที่คล้ายๆกับของไข้หวัดใหญ่
อืม
อืม แต่ว่ามันจะมีความรุนแรงกว่าไข้หวัดใหญ่ ถ้ามันเกิดขึ้นกับเด็กที่อายุ อายุน้อยๆค่ะ อายุต่ำกว่า สาม ปี อายุต่ำกว่า สอง ปี หรือว่าผู้สูงอายุอะไรเงี้ยค่ะ ก็คือมันจะเป็นอันตรายมากๆ เหมือนที่มันเกิดกับขึ้นกับน้องเชสเตอร์อย่างเงี้ย
อืม
คือด้วยความที่ตัว RSV ตัวเนี้ยมันจะผลิตน้ำมูกกับตัว
เสมหะ
เสมหะ แล้วเสมหะมันจะเหนียวมากๆ แล้วถ้าเป็นเด็กอ่ะเขาจะขากเสมหะออกมาเองไม่ได้ มันก็จะไปอุดตันกับท่อหายใจเขาอืม
อ่า อ่า พูดอย่างงี้นะครับ เราเป็นผู้ใหญ่
อืม
เรามีน้ำมูก เราสามารถเอาทิชชู่สั่งออกได้
อืม
เราเจ็บคอ เรา เรามีเสลด เราสามารถที่จะถุยออกไปทิ้งได้แต่เด็กนะครับ
อืม
มัน มันไม่สามารถที่จะทำได้
อืม
มันคือต้อง ต้องดูดออกอย่างเดียวนะครับ
คือสองคืนก่อนที่เราจะพาน้องไปหาหมออะ
อืม
คือน้องอะไม่สามารถนอนได้เลย
อืม
นอน นอนแบบนอนหงาย เขาเรียกนอนหงายเนาะ ก็คือน้องก็จะหายใจคลืดคลาด
อืม
แล้วก็จะไอ แล้วก็จะแบบ
คือ คือ
นอนไม่ได้เลยอย่างเงี้ยค่ะ
ท้องเขาจะหายใจแบบคลื่นอย่างเงี้ย
อืมเขาเรียกหายใจบุ๋มอะหายใจท้องบุ๋ม
ถ้าสมมติหายใจไม่หายใจบุ๋ม อืม
เหมือนที่คุณหมอให้เราดูว่าน้องหายใจท้องบุ๋มอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
คือคือวันแรกๆเราคุณหมอบอกว่าถ้าน้องอาการไม่ดีอาจต้องเข้า ไอ ซี ยู เพื่อ
อืม
เพื่อแบบมีพยาบาลดูแบบใกล้ชิดนะครับ
อืม
ก็ค่อนข้างลุ้นหนักพอสมควร เพราะว่าน้องยังเด็ก
อืม
นะครับไม่รู้ว่าน้องจะสู้ สู้กับโรคตัวนี้ได้ ได้ดีแค่ไหน
อืม
นะครับ แต่บอกเลยว่าเชสเตอร์เขา เขาสู้
อืม
นะครับ
คือพ่อแม่นี่ใจแบบ
สู้
ใจเสียมาก
คือ คือคุณพ่อก็คอลหาคุณแม่ตลอดนะครับว่าเป็นไงลูกเป็นยังไง
ๆอืม อืม
อย่างน้อย ก็คือเป็นกำลังใจให้คนที่เฝ้านะครับ เป็นกำลังใจคนเฝ้านะครับ เพราะว่าคนเฝ้าเหนื่อยมาก คนเฝ้าก็ร้องไห้ โทรมาร้องไห้ทุกคืน คุณแม่เหนื่อย ซึ่งคุณพ่อก็เข้าไปไม่ได
ไม่มันไม่ได้มันไม่ได้เหนื่อย้แค่ มันไม่ได้เหนื่อยแค่กายไง
อืม
แต่หมายถึงว่า
อืม
เรามองหน้าลูกอะ แล้วสายอะไรก็ไม่รู้เต็มลูกไปหมด แล้วลูกอายุแค่เนี้ย แล้วแบบสายโยงใยเต็มลูกไปหมด แล้ว
แล้วลูกชอบแล้วชอบ
จะอุ้มจะอุ้มจะอะไรอย่างเงี้ย
แล้วลูกชอบมองอ่ะ
ก็อุ้ม อุ้มแบบ อุ้มไปไกลไม่ได้ อยู่ได้แค่หัวเตียงเงี้ย
อืม ลูกชอบมองแบบสายตาแบบ
อืม แล้วสายตาเขาจ้องมองเราอะ
พ่อครับแม่ครับน่ะ
เหมือนเขาบอกว่าเขาเจ็บนะเออ
หนูเจ็บอืม
เหมือนเขาทรมานนะ
อืมอืม
เหมือนเขาอะไรอย่างเงี้ย มันก็เลยแบบน้ำตามันก็ไหลทุกครั้งที่มองหน้าลูก แล้วก็เห็นแบบ เห็นสายที่มันเต็มลูกไปหมดเลยเงี้ย
อืม
อืม ก็มีคนถามเข้ามาเหมือนกันว่า แล้วน้องอะติดได้ยังไง อืม
ก็น้องติดจากคุณพ่อที่
อืม
ได้ได้รับเชื้อ อาร์ เอส วี มาก่อนนะครับ เป็นไข้หวัด
อืม
คุณพ่อก็ไปตรวจ คุณพ่อก็ตกใจเหมือนกัน คุณพ่อติดได้ยังไง
อืม
ก็บอกหมอบอกว่าคุณติดเชื้อ อาร์ เอส วี คุณพ่อก็พยายามป้องกันแล้วนะครับ ก็คุณพ่อก็พยายามมานอนข้างบน แยกกับเชสเตอร์แล้วนะครับ แต่
มันก็คงแบบติดก่อนหน้านั้นแล้วอืม
ไม่ใน อืม ก็คือก่อนที่เราจะไปตรวจเนี่ย เราก็ไม่ทราบว่าเราเป็น อาร์ เอส วี
อืม
เราก็ยังเลี้ยงลูก เอาลูกมา มาเฟียมานอนที่อกเราอยู่ทุกวันนะครับ เพราะน้องค่อนข้างชอบนอนที่อกของพ่อคุณแม่
อืม
คุณพ่อคุณแม่นะครับ ก็ ถ้ามีอะไรจะบอกลูกก็คงได้ขอโทษลูกที่เอาไปติดลูกอะครับ นะครับ ก็
อาการ อาการของน้องตอนแรกเนาะ หลังจากที่เรารู้ว่าพ่อเขาติดอะแล้วเราก็จับแยกพ่อก็นอนแยกก็ไม่ให้อยู่ใกล้เลย
ก็ อืม อืม คือ คือ อาร์ เอส วี อะนะครับก็
อืม
มันจะมีระยะฟักตัวเหมือนคล้ายๆโควิดนะครับ สาม ตั้งแต่หลังวันที่สามที่สี่ ก็จะมี ก็การจะมันร่างกายมันจะผลิตเสลด ผลิตน้ำมูกขึ้นมาเหมือนการฟักตัวนะครับ น้องก็จะเริ่มหายใจไม่ออก หายใจคืดคาดคืดคาดนะครับ
อืม
สังเกตนะครับ สังเกตลูกของเราว่า หนึ่ง หายใจ หายใจ หายใจสะดวกไหม มีเจ็บคอโคคากโคคากไหม
อืม
สันนิษฐานเลยพาน้องไปหาหมอ ไปตรวจ
มีไข้สูง สามสิบแปดถึงสามสิบเก้า
เอ่อ
แต่ว่าของน้องเชสเตอร์อะไม่มีไข้เลยไม่มีไข้เลยอืม
คือ คือเรื่องไข้นะครับ เชสเตอร์ไม่มี
อืม อืม
อ่า คุณแม่ คุณพ่อคุณแม่อย่าชะล่าใจว่า อุ้ยน้องไม่เป็นไข้หรอก
อืมอืม
ไม่ น้องไม่มีไข้ น้องแค่โคคากโคคาก หายใจไม่ออกนิดๆหน่อยๆ
อืม
อันนั้นอย่าชะล่าใจ
อืม น้องเชสเตอร์แค่แค่เริ่ม
นะครับเชสเตอร์ไม่มีไข้
แค่เริ่มไอ อืม
อืม
แล้วก็คุณพ่อเขา เขาเป็น เขาทราบผล RSV แล้วน้องก็เริ่มไอนิดหน่อย
อืม
ตอนแรกที่เราพาไปตรวจ เราก็เลยพาไปเพราะว่าเรากลัว
ใช่
แล้วเราก็เจอ นี่ขนาดคือแบบเราเจอเร็ว ตอนวันแรกที่เราไปคือมันยังไม่ลงปอด
ใช่
อืม
แต่เชสเตอร์ก็ยังโชคดีที่มันไม่ลงปอดเยอะ
อืม
แล้วก็ไม่ได้เคาะปอด ถ้าเคสหนักๆ
อืม
ต้องเคาะปอดนี่ค่อนข้างจะ
อืม
ทรมานมากนะครับ
อืม
เคาะแบบเคาะแบบต้องเคาะแบบหนักมากอะ เคาะมันกระตุ้นปอดนะครับ เพื่อให้ปอดให้เขาทำงานได้เต็มที่นะครับก็เชสเตอร์ก็ยังโชคดีที่ไม่ได้เคาะปอดนะครับ
อืม
ก็น้องน้องเชสเตอร์เนี่ยจะมีอาการหนักช่วงช่วงดึกเนาะหลังตีสองตีหนึ่งตีสองไปเชสเตอร์จะนอนไม่ได้เชสเตอร์จะไอ
อืม
คือสภาพคิดว่าเป็นผู้ใหญ่ไอแบบไอแบบจนปวดหัว
อืม
อืมแบบไอไม่หยุด
อืม
ก็คงแบบคงหงุดหงิดตัวเองเขาคงหงุดหงิดตัวเองคือเชื้อมันเริ่ม
อืม
เชื้อมันเริ่มทำงาน เชื้อมันเริ่มกระจายนะครับกระจายเข้าในตัวเรา มันค่อนข้างจะหงุดหงิด เด็กมันก็พูดไม่ได้นะครับ ก็น้องก็แบบก็ได้แค่แบบไอร้องไห้นะครับ หลักๆร้องไห้เลย เพราะว่าไอไม่หยุด
เขางอแงเนาะงอแงเยอะ
งอแง เผายังไงก็ไม่นอนนะครับ
อืม
คุณพ่อต้องพาไปหาหมอตีสี่วันนั้น
อืม
ตีสี่ไปเพื่อเพื่อไปพ่นยาที่ห้องฉุกเฉินนะครับ แล้วก็ดูดเสลด
พ่นยาแล้วก็ดูดเสลด
ใช่ น้องก็พอดูดเสลดกับพ่นยาน้องก็ดีขึ้นนะครับ เราก็รอขึ้นพบหมอที่ชั้นแปดต่อที่ของโรงพยาบาลชลประทานก็ คุณหมอก็ให้คำแนะนำดีครับ ก็หมอก็ตรวจตามวินิจฉัยตามอาการนะครับ ว่าน้องอาการหนักแค่ไหน เพราะว่าเด็กป่วยค่อนข้างเยอะนะครับ ยอมรับเลยว่าช่วงนี้เด็กป่วยค่อนข้างเยอะนะจะไข้หวัดใหญ่ อาร์ เอส วี
อืม
มือเท้าปาก
อืม
นะครับ คุณหมอเขาก็ไม่อยากให้แบบปะปนกันค่อนข้างเยอะครับ
แล้ว RSV เนี้ย ม ช่วงเนี้ยมันเป็นช่วงที่ RSV กำลังระบาดด้วย ก็คือช่วงปลายฝนต้นหนาว RSV ก็จะเป็นช่วงที่ระบาด
จะ
อืม
อืม
อยู่ในอากาศได้นานเนาะ มันก็เลยระบาดได้เร็ว
อืม คือคือ อ่ะ คิดว่าเราไออ่ะ มัน มันละอองมันก็พุ่งอ่ะ
อืม
อย่าง อย่างลูกกลับมานะครับ ลูกตอนนี้ลูกอยู่ที่บ้าน น้องไอ มันไม่ได้ไอแบบแคบๆ น้องไอแบบกระจาย มัน มันพุ่ง เต็มหน้าพ่อเลยไอตอนไอใส่หน้าพ่อ เขาไอนะครับ มันก็ มันก็อยู่ในอากาศนะครับ ถ้าแบบผู้ใหญ่ สมมติผู้ใหญ่เราจะไอ แล้วก็มียาพ่นใช่ไหม แต่ของเชสเตอร์ยังพ่นไม่ได้เพราะว่าอายุยังไม่ถึงนะครับสำหรับ RSV นะครับ ก็ผู้ใหญ่ที่หายไปเนี่ย มันก็ไม่ได้ร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับ มันก็ยังมีไอ เขาเรียกไอ ไอ เขาเรียกอะไรนะที่แบบ ยังไหมครับมีไอ
ก็ยังมีอาการไออยู่ มัน
ไอเรื้อรังเออ
มันก็เหมือนเรา มันก็เหมือนเรา
ๆเขาเรียกไอเรื้อรัง
มันก็เหมือนเราเป็นไข้หวัดปกติแหละอาการไออะมันไม่ได้หายไปง่ายๆ
เขา อืม อืม
มันจะค่อยๆหายไป เหมือนน้องเชสเตอร์ที่ ที่น้องอะอยู่โรงพยาบาล เจ็ดวัน หกคืน น้องออกมาแล้ว
ใช่
น้องก็ยังมีอาการไออยู่ ซึ่งคุณหมอก็บอกแล้วแหละว่าน้องยังไม่ได้หาย ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะ น้องยังจะมี อ่า ยังจะมีเสลด ยังจะมีไอ ยังจะมีน้ำมูกอยู่ ก็เดี๋ยวอีก อ่า สองสัปดาห์ หนึ่งถึงสอง สัปดาห์ มันก็จะหายไป แล้วถ้าเกิดว่าน้องมีน้ำมูก ให้เรา หมอก็ให้ยามาก็คือยาหยอดจมูกสำหรับเด็กทารกอะเนาะให้ยาหยอดจมูก
เราใช้ตัวแดง ใช้ตัวแดงอยู่
ใช่ ถ้า ถ้า ถ้ามีน้ำมูกเยอะก็หยอดจมูกเสร็จแล้วก็ใช้ อ่า
ตัวแดง
บอล เขาเรียกบอลแดงบ้าง ไม่แน่ใจว่ามันชื่ออะไร ไอ้ตัวแดงๆอะค่ะ ก็ดูดจมูก ดูด อ่า น้ำมูกให้น้อง
อืม
ออก ก็คือให้แค่นั้น อืม ยาอื่นๆก็ ก็ไม่มี ก็จะมียาลดไข้ ซึ่งยาลดไข้อันเนี้ยมันก็เป็นยาลดไข้ที่ ที่น้องใช้ที่โรงพยาบาลอยู่แล้ว แล้วมัน แล้วมันเหลือหมอก็เลยให้เราติดมาด้วยแต่คิดว่าคงไม่ได้ใช้
อืม ใช่กรณีนั้น
อืม เพราะว่าน้องยังเด็กเกิน
ไม่ใช่
แล้วเราก็ไม่อยากจะใช้ยาอะไรกับน้อง เราก็จะพยายามแบบเช็ดตัวให้น้องก่อน
คือ คือถ้าน้องไม่มีอาการอะไร พยายาม ถ้าเรามียาอะไรอยู่ เราอย่าพยายามอย่าให้น้องกิน
อืม
ถ้าน้องมีอาการจริงนะครับ ก็ให้กิน เพราะว่ายามันก็ไม่ได้ดีต่อสุขภาพเด็กครับ
อืม
อย่าไปฝืน อย่าพูดว่า ค เด็กเคยกิน เด็กเคยกินเราก็ให้กิน มัน มัน มันทรมานน้องมากกว่า เราคิดถึงผลระยะยาวนะครับ มันก็ค่อนข้างที่จะ อืม มันสารที่มันไป เก สะสมอยู่ในร่างกายของเด็กนะครับ
อืม
ก็เพราะว่าสมมุติอะ ถ้าสมมุติเขาเคยนิสัยแบบหนึ่ง พอสักพักเขา เขาเริ่มไม่สบายตัว เขาก็จะเปลี่ยนนิสัยเป็นอีกแบบหนึ่ง จากเคยนอนเยอะ ๆ กลายเป็นไม่นอน อย่างเงี้ย มันก็ เด็กมันเปลี่ยนนิสัยไปได้แต่ละวันเนาะ
อืม
ตอนนี้ก็ เชสเตอร์กลับมาก็ขอให้ลูกสุขภาพแข็งแรงนะครับ ไม่ให้ลูกเจ็บ ไม่ให้ลูกป่วย
อืม
นะครับ ต้องช่วยกันดูแลน้องๆ
ก็จริงๆแล้วเราพูดถึงการป้องกันดีกว่าเนาะ อ่า ด้วยความที่ตัว RSV เนี้ยค่ะ มันติดต่อได้ทาง ทาง อ่า
ระบบทางเดินหายใจ
อ่า การไอ การจามรดกัน อะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็ อ่า ซึ่งทำให้เวลาเราอยู่ใกล้กันอะไรอย่างเงี้ย มันก็จะได้รับเชื้อกันอย่างรวดเร็วนะคะ อันนี้คือข้อแรกเลย ข้อที่สองก็คือเกิดจากการสัมผัสนะคะ อ่า หมายถึงว่าเด็กๆอะค่ะ เขาก็จะไปสัมผัสพื้น สัมผัส อ่า สิ่งของนู่นนี่นั่น ตามที่ต่างๆ ที่เขาหยิบจับได้
อืม
แล้วเขาก็จะมาใส่ปากเขาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ มันก็จะทำให้เขามีเชื้อเหมือนกันนะคะ ก็ อ่า วิธีป้องกันที่ง่ายๆเลยนะคะ หลักๆเลยก็คือล้างมือ ล้างมือ ล้างมือ เยอะๆเลยอย่างเงี้ยค่ะ
อย่างคุณพ่อทำงานกลับมา คุณพ่อไม่จับน้องก่อนเลย
อืม
คุณพ่อจะขึ้นมาอาบน้ำ
อืม
อาบน้ำให้เรียบร้อย
อืม
จะไม่มีแบบกลับไปโอ้ยลูกกลับมาบ้านแล้วเขารีบหอมลูกรีบอุ้ม คือทำเป็นนิสัย ตอนนี้ทำเป็นนิสัยละ
แต่เราก็ยังไม่รอดเนาะ
ใช่เราก็ไม่รอด
อืม
คุณพ่อไม่เคยที่กลับมาถึงที่ทำงานกลับมาจากที่ทำงานแล้วกลับไปอุ้มลูกเลย จะขึ้นมาอาบน้ำก่อน อาบน้ำให้เรียบร้อยชำระร่างกายของตัวเองให้เรียบร้อยเพราะว่าคุณพ่อไปเจอลูกค้าแต่ละวันค่อนข้างเยอะนะครับ ไม่ได้ นั่นเพราะว่าเราเจอคนที่งานค่อนข้างเยอะ ไม่รู้ว่าใครมีเชื้ออะไรมาหรือเปล่า เราอาบน้ำล้างไม้ล้างมือให้เรียบร้อย อย่างน้อย ก็ save น้องแต่สุดท้าย คุณพ่อไม่รอด คุณพ่อคุณพ่อก็ไปติดน้อง
อืม อืม
มันซึ่งซึ่งเราก็ป้องกันถึงที่สุดแล้วเนาะ
อืม
อืมเพราะว่ากฎเหล็กเราคุยกันกับคุณแม่แล้วว่าก่อนยังไงก่อนกลับกลับมาจากทำงานคุณต้องอาบน้ำให้เรียบร้อยเป็นนิสัยให้ลูกปลอดปราศจากเชื้อโรค
อืม แต่ก็ไม่รอด
ติดจากเรา ไม่รอด
อืม
นี่ขนาดเราป้องกันตัวเองที่สุดแล้วนะ
อืม เดี๋ยวแม่จะเล่าเรื่องค่าใช้จ่ายให้ฟังแล้วกันเนาะ หลายคนคงอยากรู้ เพราะด้วยความที่ RSV อะค่ะ พอมันเป็นแล้วอะค่ะ แล้วยิ่ง อ่า มันเป็นแล้วอะ แล้วถ้ายิ่งมันลงปอดแล้วอะค่ะ มันจะใช้เวลาในการรักษาหลายวันมาก ค่าใช้จ่ายในการที่เราไปอยู่ในโรงพยาบาลมันก็ค่อนข้างที่จะสูงพอสมควร อ่า ใช้คำว่าสูงมากแล้วกันเนาะ แล้วมันต้องอยู่ห้องแยกที่เป็นห้องกักโรคด้วย เพราะมันเป็นโรค
เขาอยู่เขาอยู่รวมไม่ได้
เขาเรียกว่าเป็นโรค เขาเรียกว่าเป็นโรคระบาดด้วยนะคะ เราก็ต้องอยู่ห้องแยก ค่าใช้จ่ายมันก็ยังสูง แต่ด้วยความที่น้องเชสเตอร์ เราใช้สิทธิ์บัตรทองให้น้องนะคะ
บัตรทอง
แล้วเราเข้าโรงพยาบาลรัฐ ค่าใช้จ่ายตรงเนี้ยเราก็เลย อ่า รัฐบาลก็เลยช่วยเราไว้เยอะมากนะคะ เราก็จ่ายส่วนต่าง อ่า ค่าใช้จ่ายเต็มมันทั้งหมด อ่า เราเดี๋ยวนะเราอยู่
หมื่นแปด
เราอยู่ เจ็ดวัน หกคืน ค่าใช้จ่ายเต็มๆเลยคือ หนึ่งหมื่นแปดพัน กว่าบาท แต่ว่ารัฐบาลก็ใช้สิทธิ์บัตรทองแล้วก็ช่วยไปทั้งหมด หนึ่งหมื่นห้าพัน กว่าบาท เราก็จ่ายส่วนต่าง สองพัน กว่าบาท ถ้าเราไม่มี
บัตรทอง
บัตรทองตรงเนี้ย
ก็ค่อนข้างจะลำบาก
อืม ก็ค่อนข้างที่จะลำบาก เดี๋ยว อี พี หน้านะคะ แม่จะมาทำ เอ่อ ทำเรื่องย้ายสิทธิ์บัตรทองให้ฟังนะคะ ว่าย้ายยังไง เพราะว่าอันนี้คือแม่ย้ายออนไลน์ ตอนแรกอะสิทธิ์น้องไม่ได้อยู่ที่โรงพยาบาลนี้ อยู่อีกโรงพยาบาลหนึ่ง ซึ่ง เอ่อ เขาไม่ได้มีหมอเด็กอยู่ตลอด แบบนี้นะคะ เราก็เลยต้องการที่จะย้าย ซึ่งตอนแรกก็กังวลเหมือนกันว่าเราย้ายแล้วมันใช้เวลานานแค่ไหนอะไรเงี้ยค่ะ แต่พอเราทำเรื่องผ่านระบบออนไลน์นะคะ มันก็คือพอเราทำเรื่องเสร็จมันก็สามารถใช้สิทธิ์ได้เลย เดี๋ยว อี พี หน้าแม่จะมาทำให้ดูว่ามันย้ายยังไงนะคะ อี พี นี้ก็มาเล่าให้ฟังก่อนว่าอาการน้องเป็นยังไง แล้วอยู่ทั้งเจ็ดวันมันเป็นยังไงเนาะ เหมือนที่คุณพ่อเล่า
อืม
น้องติดมาได้ยังไงอะไรเงี้ยค่ะ อ๋อ พูด พูดนี่ก่อนว่าการรักษาของคุณหมอนะคะ คือมันจะไม่มียารักษาในโรค RSV ของไวรัส RSV นะคะคุณหมอก็จะ
ครับ รักษาตามอาการ
รักษาตามอาการ ก็คือถ้าน้องมีไข้ก็ให้ยาลดไข้ แล้วก็ถ้าไข้สูงก็เช็ดตัว แล้วก็ถ้าน้องมีเสมหะเยอะๆก็พ่นยาดูดเสมหะก็จะรักษาตามนี้นะคะ ถ้ายังไม่ได้ลงปอดเยอะเหมือนที่คุณพ่อบอกก็ยังไม่ต้องเคาะปอดเคาะอะไร ถ้าน้องอาการดีขึ้นตามลำดับเหมือนที่น้องเชสเตอร์ก็เรียกว่าเป็นอยู่ในเกณฑ์ที่อาการดีขึ้นตามลำดับเนาะ
อืม
ขนาดดีขึ้นตามลำดับน้องยังได้อยู่โรงพยาบาลตั้งเจ็ดวันหกคืนนะคะ ก็ถือว่าเยอะมากๆนะคะ ก็อยากฝากไว้เนาะ ก็อยากให้ทุกคนสุขภาพดีแล้วก็ให้ดูแล ดูแลน้องๆนะคะ โดยเฉพาะเด็กที่อายุต่ำกว่าสามปีนะคะ ให้ปลอดภัยจากโรคนะคะ ซึ่งจริงๆแล้วมันก็เป็นพื้นฐานเลย ล้างมือ อ่า เว้นระยะห่าง
อืม
ใส่แมสจริงๆก็จริงๆใช่
เหมือนโควิดเลย
จริงๆก็จะบอกว่าเหมือน
<chuckles> โควิดเลย
ดูแลเหมือนโควิดเลยนะคะ ก็ให้ทุกคน
แล้วก็
อืม
แนะนำคุณพ่อคุณแม่นะครับ ก็ใครยังไม่มีประกันลูกผมว่าทำไว้
จะขายประกันอีกแล้วไม่ขายนะคะ
ไม่ คือหนึ่งถ้าสมมุติเราลูกเราอ่ะมีประวัติรักษา RSV แล้วเนี่ย มันจะทำยาก แล้วแบบ
อืม
เบี้ยประกันมันจะสูง ผมผมผมถามมานะครับ
อืม
ก็ถ้าใครมีลูกเล็กอยู่ทำประกันไว้ดีกว่านะครับ หนึ่งเรารักษาเราจะได้ไม่ที่จะวิตกกังวลค่าใช้จ่ายต่างๆ เราเข้าเราสามารถเข้าโรงพยาบาลรัฐเอกชนได้ เขาอาจจะดูแลเราอีกแบบหนึ่งนะครับ ถามว่าที่นี่ดูแลดีไหมก็ดีนะครับ มีคุณหมออาจารย์หมอเนาะแล้วก็มีนักเรียนหมอ
มีอาจารย์หมอ มีหมอ มีผู้ช่วยหมอ มีนักศึกษาหมอ มีทีมพยาบาล คือเยอะมาก เยอะมากจริงๆ วันที่เราเข้าไปแรกๆคือแบบ มาเต็มเลย ทั้งกลางวันกลางคืนมาแบบมาเยอะมาก ซึ่ง ซึ่งก็ดีเนาะ เราก็อุ่นใจมีทีมหมออะไรมาช่วยดูเยอะๆหลายๆคน
อืม ถามว่า มาเยอะรู้สึกดีไหมดี ไม่ได้รำคาญ ใช่ไหม
ใช่
<laughs> แต่อย่ามาตอนเอานอนเอานอนแล้วถ้านอนแล้วชอบมากัน
ใช่ มาอยู่แล้ว มาอยู่แล้ว ช่วงที่เราน้องกำลังนอนเขาก็จะเข้ามา
เขาเขามีแฟนคลับด้วยนี่
เออ ใช่ น้องเชสเตอร์เป็นที่รักของ
อืม
ของพี่ๆทุกคนในชั้น ชั้น สิบทับหนึ่งเนาะ เนาะ สำหรับ อี พี นี้เราก็ฝากไว้ก็ขอให้น้องๆ แล้วก็ขอให้ทุกคนนะคะ ปลอดภัยจากโรค ไม่ว่าจะเป็น RSV ไข้หวัดใหญ่หรืออะไรที่มันกำลังระบาดอยู่นะคะ ก็อยากให้ อยากให้ทุกคนปลอดภัยเนาะ ช่วยกันดูแล เราก็ว่าเราก็ช่วยดูแลแล้วแหละ แต่ว่ามันก็ มันก็ไม่รอด อืม
อืม
ก็เลยมาแชร์ประสบการณ์ให้ฟังนะคะ อ๋อ โรคนี้นะคะ มันแตกต่างจากโควิดตรงที่โควิดถ้าเป็นแล้วอ่ะ อ่ะมันก็เป็นอีกได้นี่
อืม
ก็เหมือนกันแต่โควิดมีวัคซีน
อืม แล้วนี่ยังไม่มีวัคซีน
อ๋อแต่วัคซีนโควิดก็ไม่ได้เป็นวัคซีนป้องกัน แต่เป็นแค่วัคซีนบรรเทา
อืม
อันนี้ก็คือยังไม่มีวัคซีนก็คล้ายกัน อ่ะ สรุปก็มีความคล้ายกัน
คือเป็นโรคแนวทางเดียวกัน
อืม
แนวเดียวกัน
เนาะ ก็อยากให้ทุกคนป้องกันรักษา อยากให้ทุกคนปลอดภัย แล้วก็ขอบคุณทุกกำลังใจแล้วนะกันเนาะ เผื่อมีใครที่เป็นแฟนคลับน้องเชสเตอร์อยู่ แล้วก็ อ่า อ่า เขาแบบมาอวยพรให้น้องเชสเตอร์หายไวๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็ขอบคุณผ่านตรงนี้ด้วย เพราะว่าแฟนคลับน้องเชสเตอร์เยอะมากเลย
ครับเพราะว่าเราอาจจะบางครั้งอาจจะตอบคอมเมนต์ใน Facebook ได้ไม่หมด
เพราะเขามาอวยพรเยอะมากเลยเนาะ ก็ขอบคุณทุกคนที่เอ็นดูน้องนะคะ
อืม
แล้วก็จะพยายามอัปเดตน้องให้ฟังให้เห็นกันบ่อยๆนะคะ เพราะว่าเผื่อว่าน้องรอยยิ้มของน้องนะคะ จะไปเป็นกำลังใจหรือไปเป็นรอยยิ้มให้คนอื่นได้บ้างนะคะ เราก็จะอัปเดตน้องให้ดูบ่อยๆ
พรุ่งนี้น้องเชสเตอร์ครบสองเดือนแล้วนะ
เอาพรุ่งนี้วันที่ยี่สิบเหรอ
ใช่
อ๋อ พรุ่งนี้น้องเชสเตอร์ครบสองเดือนนะคะ
พรุ่งนี้น้องเชสเตอร์ครบสองเดือนแล้วนะครับ ยังไงก็ฝากติดตามน้องเชสเตอร์ด้วยนะครับ ที่กด Subscribe
เนาะ น้องเชสเตอร์มีช่องทั้ง อ่า YouTube นะคะ YouTube Facebook แล้วก็ TikTok นะคะ ก็จะมีช่องทั้งหมด เดี๋ยวเราขึ้นตึ๊ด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 ให้ตรงนี้นะคะ ยังไงก็
ก็ติดตามด้วยนะครับ
ฝากติดตามน้องด้วยนะคะ
ฝากเป็นกำลังใจให้น้องด้วยนะ
ได้ สำหรับ อี พี นี้นะคะ พวกเราสองคนก็มาแชร์ประสบการณ์ตรงนี้นะคะ หรือทุกคนมีถ้ามีคำถามเพิ่มเติมนะคะ ก็คอมเมนต์เข้ามาได้นะคะ เดี๋ยวเราจะตอบให้ได้นะคะ ตอบให้ฟังว่า
ได้
ยังไงบ้างอะไรอย่างนี้
คือ คือถ้าไม่แน่ใจเรื่องอะไรต่างๆนะครับ ว่า เฮ้ย น้องอาการเป็นอย่างนี้ มันใกล้ มันใช่ไหม อะไรอย่างนี้ ก็ลองคอมเมนต์มาถามดูได้นะครับ เราก็อันไหนที่เราตอบได้เราก็จะตอบนะครับ อันไหนตอบไม่ได้เดี๋ยวเราสอบถามให้นะครับ ให้คุณแม่หาคำตอบให้ <laughs> คุณแม่เป็นคุณแม่ Google นะครับ
คุณแม่คุยกันคุณคุณเนาะ
<laughs>
โอเค
คุณคุณ คุณคุณมาจากสัปเหร่อ Google
โอเคค่ะ
โอเคครับ ยังไงก็ฝาก เชสเตอร์ไว้ในหัวใจของเพื่อนๆด้วยนะครับ ฝากกดติดตามด้วยนะ นะครับ ยังไงก็ อี พี นี้ขอจบเพียงเท่านี้นะครับ มีอะไรคอมเมนต์กับเข้ามาได้นะ ยังไงก็ลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ
บ๊ายบายค่ะสวัสดีค่ะ